เพื่อนๆดูเห็ดนี่โอ้โหเพื่อนๆดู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  ดอกนี้แล้วก็ดอกนั้น โอ้โห ดีใจจังเลยได้เห็ดได้เห็ด ดูดอกนี้ค่ะ เจออีกแล้วเพื่อนๆเดินไปเดินมาก็เพาะเห็ดอีกแล้ว น่าทานมากดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆดอกอ่อนๆดู เห็นไหม ว้าว น่าทานมาก ดอกนี้ด้วย น้ำน้ำน้ำ น่าทานมากดอกนี้น่าทานที่สุดเลย เดินไปกลับไปกลับมาก็เจอเห็ด โอ้ยเพื่อนๆดูอะไรนี่ เอาไปกินคงจะ หายเมาเรือเลยนะเนี่ย <laughs> อันว่าเดินผ่าน เห็ดพิษ สวยงาม แต่อันตรายเห็ดตัวนี้กินแล้วตายทันทีนะคะ Kitty ไม่ไปใกล้ถ่ายให้ดูความงาม สวยจริงๆรูปสวย รูปสวยแต่ใจดำ